สวัสดีครับ พบกับผมรายการชินแซบ จังนะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง วันนี้เราอยู่ที่แยกมาลัยนะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ด้านหลังก็คือเป็นรูปของร้านอาหารที่เปิดใหม่นะครับ ชื่อว่า Air Diamond Cafe นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบเป็นรูปเครื่องบินนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ก็วันนี้เป็นช่วงของวันหยุดคนเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุด Landmark แห่งใหม่นะครับของเชียงใหม่ที่อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมเยียนมาเที่ยวกันนะครับนะดูด้านหลังนะครับเป็นเป็นรูปนะฮะก็คือ Air Diamond Cafe นะครับซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปนะครับเข้าไปข้างในกันนะครับตอนนี้คนก็ทยอยกันมาค่อนข้างเยอะนะครับนะอันนี้ก็ให้ดูภาพ บรรยากาศโดยรวมๆครับตอนนี้เราอยู่ใต้เครื่องบินของ เอ สามสามศูนย์ขีดสามร้อย เอ สามสามศูนย์ขีดสามร้อยเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือมีการซื้อจากของ Airbus มาเมื่อปี สามแปด มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านนะครับก็คือเป็นปลดระวางชื่อรุ่นก็คือเป็นชื่อว่า ลำไปมาศนะครับในพระราชทานจากรเก้านะครับ นะครับตอนนี้ในส่วนของ Air Diamond Hotel ก็ได้เอานำมาทำเป็นเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็น Landmark แห่งใหม่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมนะครับของเอ่อเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงทางต่างชาติด้วยนะครับ ครับอันนี้เป็นตั๋วที่เข้าไปในเครื่องบินนะครับก็คือมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็สามารถที่จะแลกเป็นเครื่องดื่มนะครับตามรายการได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับก็คือสามารถจะเอาตั๋วไปขึ้นเป็นเครื่องดื่มได้นะครับ ไปนะฮะ ไป Air Diamond พบเข้ามา สวัสดีครับแลกตั๋วครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวแลกตั๋ว นะครับ วัดอุณหภูมิ ทำไงครับยืนเฉยๆใช่ปะอ๋อ แล้วการนี้ อ่า พอแลกตั๋วก็จะฉีกไปแล้วก็รอนะครับก่อนเข้าก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมินะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็เข้าไปนั่งรอ โอ้โหว้าว อ่าเป็น set box อันนี้เป็น set box นะครับ อันนี้เป็นของ Black Canyon นะครับโอ้ได้ set box สีสวยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งข้างในนะครับ รอเรียก เดี๋ยวเรารอเรียกจากนี่ ไป อ่า โอ้โห เราริมหน้าต่างเนี่ยเราริมหน้าต่าง เราริมหน้าต่างเนี่ย มาริมหน้าต่าง อ๋อ มามีผู้โดยสารเราสีชมพูแล้วกันนะฮะ เรามาสีชมพูฝั่งนู้นเนี่ยนะ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะอ่า อ่ามา อ่า นะครับบรรยากาศก็จะเหมือนเหมือนห้อง นักบินเลยของเครื่องบินนะครับนะบรรยากาศ สวยงาม นะครับอ๋อ เหมือนขึ้นเครื่องบินยังไงอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะ โอ้ฟิลได้แอร์เย็น ถ้าได้เครื่องดื่มแล้วก็จะได้นะฮะปิ๊บปิ๊บนี่ก็คือเตือนละนะครับที่จะให้ไปให้ไปรับนะครับแต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าถ้าเป็นกรณีของ box set มีอะไรบ้างนะอันนี้เราไม่โปรโมทนะมีโฮจินคดีหน้าเราไม่โปรโมทนะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยน้ำหนึ่งขวดนะครับแล้วก็มีอันนี้ นะครับเนี่ย นะสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหมแกะให้ดูแกะให้ดูแกะไงเดี๋ยวแกะ แกะให้ดูเดี๋ยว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 เป็นการแกะครั้งแรก นะฮะอ่า โอ้ว้าวนี่ นี่ไง อ่าขนมปัง นะครับอันนี้เป็น box set แต่ถ้าสั่งเป็นเป็นน้ำนะครับก็จะเตือนเดี๋ยวไปรับน้ำกัน นะครับอ่านี่เป็น box set มีถุงสวยเลย ให้อย่างนี้นะครับ อ่า โอเคปิ๊บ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 นี่เบอร์สาม เดี๋ยวไปรับน้ำกันนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูที่น้ำเป็นไงมั่งนะโอเค ไปก่อน ครับอันนี้ก็คือกาแฟที่สั่งมานะครับนะได้ของ แบล็คแคนยอน นะครับนะที่สั่ง นะครับก็แล้วแต่ว่า เมนูมีหลากหลายนะครับมากมายนะครับก็นั่งข้างในก็แอร์เย็นๆ สบายๆ feel แบบเหมือนอยู่บนเครื่องบินนะครับยังไงอย่างนั้นเลย นะครับก็เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับก็วันนี้ ผมชินแซบจังก็ จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวตอนหน้าจะไปยังที่ไหนก็ติดตามกันนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับช่องชินแซบจังด้วย นะไปละบาย